บไหนแล้วน้องมันก็ต้องมีอยู่แล้วดิวะ
<laughs> ฉันน่ะเป็นระดับวิ่งหนีไม่หันมามองเลยล่ะ <laughs> วิ่งไปเลยล่ะ
ไม่เหี้ยกูกูเล่นเซอร์คนเดียวแล้วไม่ชอบเนี่ย กูเล่นแต่
กู
ผีอย่างนั้นแหละ
กูก็ไม่เล่นซื้อคนเดียวอะ
เล่นแต่คิวอะ กูกูเคยเล่นกูเคยลองพยายามเล่นเซอร์คนเดียวแล้ว
ไอ้เหี้ย
เป็นไง
ไม่เข้าใจ
โคตรแบบ
บ้าง
ไม่ยิ้มอ่ะ
<laughs> ใช้พลังจิตสื่อสารกัน
เออจริง
ไม่ยิ้มเลยเฮียกูไม่ยิ้มอ่ะ
ต้องเล่นกับเพื่อนนี่อะ
กูรู้อย่างเดียว กูรู้อย่างเดียวว่ากูกูไม่ยิ้มอ่ะ
แล้วแม่งแม่งอย่างหวาดกลัวกูบอกเลยเหี้ย
ทิกเกอร์ซีหนึ่งลุย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดอาวุธก่อนเปิดอาวุธก่อน
ไอ้หวาดกลัวไม่เท่าไหร่เว้ย แต่มันงุนหงิดตัวที่แบบจังหวะนี้แม่งควรจะเป็นอย่างนี้แต่มันไม่เป็นอ่ะ
เพราะว่ามึงเป็นคนจีนแล้วมึงก็ไม่ทำอะไรกู
ไอ้ไหนในซีดอะในซีดอะ
เออ ซีดบัฟ
ในซีดอะ
แซนบี้เลยนะเว้ย
เอ้ย
เอ้ยเปิดตัวใหม่อีกแพทหนึ่งเอ้ย่
แค
อีกยี่สิบวันข้างหน้าที่มันเป็นตัวไฟ
ที่ชั่วคราวลืมสายตาของเขา
ในเล่นคู่กับเอ็ดได้เลย
ก่อน
เล่นกับเอ็มบีได้ด้วยได้ทั้งสองตัว
Open my door มาช่วงเวลา
ตัวตัวตัวนั้นคือมากัสครับ ไอโอฟี่ไม่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ไอโอเลยเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยโอ
อ้าว ไอ้เหี้ย น่าจะแตก
คอมโคตรแรงอะไม่สามารถเห็นหน้าทีวีได้เลยอะ
เอ้ยเหี้ยน้ำแตกจนได้
วันนี้โคตรร้อนเลย ไม่สิเมื่อวานก็ร้อนเหมือนกัน
เอ้ยเต็ม ไอ้เหี้ยเต็มบริจาค จี พี ยู ให้เออเล่นเกมดิ
เล่นโทรศัพท์เอาก็ได้แต่แค่เล่นโทรศัพท์มันไลฟ์ไม่ได้ ก็เลยมาใช้คอมอยู่ดี
มึงดูตอนมันกดซูมดิ
ค้างไปแล้วเนี่ย
ค้างมาแล้วนะ เหลือแต่เมาส์ที่ขยับนะมึงเห็นไหมนะ
ไลฟ์ไม่ได้ค้างใช่ไหม
ไม่ค้างเห็นเมาส์อยู่
ไรไปละค้างเหี้ยคอมมาค้างไอ้เหี้ย
แม่งสูงไม่เห็นสีทีวีฟังเพลงเอาอ่ะ side go go to side จบ แค่เปิดอาวุธก็หมดแล้วเนี่ย
โอ้งบไม่ดุเลยวะ ทีวีไม่ขึ้นในกูอยากชอบเลยวะ
คนลุ้นอ่ะคนกระช้า
ทีวีทีวีจอดำไอ้เหี้ย ไม่ชอบ
เออเออเปิดอะไร
ออกแล้ว
หรือว่าไม่เหลือแล้ว
ไม่เปิดเปิด trigger ไปสิบโล เฉยๆ ไม่ได้เปิดอะไรเพิ่ม
เผื่อแบบว่าถ้ามึงออกมากูก็ขอบคุณ
เปิดมาก็ได้ใช้เลยอ่ะ แต่ตัวตันไปเยอะแล้วอ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยเอาสุดจัดไอ้สัตว์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคงไม่ออกที่สิบห้าใช่ไหม อ๋อเพชรหมดแล้ว
ไม่แน่
<laughs> เอาหมดแล้ว
มันขาดอีกสี่โล เรียบร้อย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มันเอาจริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคุณไม่ใช่คนที่ถูกเลือกว่ะ
โอ้อีกไกลไปแลกเห็ด ไปแลกเศษเกลือดีไหมเนี่ย
แลกเศษมากดสิบก็จบแล้วแหละ อ้าว ออกเลย
อ้าวอ้าว ไม่ว่ะ ไม่ว่ะ
อยู่ที่ว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะออกไหมเด็
<laughs>
อ่าลุ้นนานด้วย อ้าวค้างไปแล้ว
เออเอาเอา not recording ไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยจอดำ
ไอ้สัตว์
แล้วกูไม่เห็นด้วยเอาดิ
โอ้ my god โอ้
โอ้หน้าผีไอ้
เออ
ไมเดนไปเลยเฮียไอรอนไมเดน
เหี้ย
ตัดสอง
ไอ้เหี้ยหน้าผีไอ้เหี้ย
โดนตู้ไอรอนไมเดนหนีไปเลยเฮีย
มันจะพอไหมเนี่ย
เออเหี้ยโคตร
ไม่น่าพอแลกเกลือ
ไม่ก็สิบก็ออกเลย เจ็ดสิบห้าเองดิ ตู้อาวุธอ่ะ ตั้งห้าร้อย
เอ๊ะได้แค่นี้
<laughs>
โอ้อดแลกอาวุธ ของใครดีเนี่ย ของโคเรด้า หมดแล้ว
สี่ดาวอาวุธแม่งไม่ได้เท่าเท่าหนึ่งสุ่มเลย
โอ้โห
จบ
จบแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี เหมือนไม่ได้อะไรเลยวันเนี้ย
เปิดทำไมวะ
ลดป้องกันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหี้ยให้หมดทั้งใจว่ะ
เปิดแบงบูใหม่แล้วกัน
เปิดระโบเลิกเอาชัยอ่ะ เปิดเอาเลิกเอาชัย
ที่จริงเขาต้องเปิดแบงบูก่อนนะเว้ย เปิดแผ่นเปิดตู้ใหม่มาต้องเปิดแบงบูก่อน
ทำอะไรได้
<laughs> ต้องอยู่หน่วยเดียวกันนั่นเลย
อุ้ยอุ้ยตรง
ซีกับออฟฟี่มากัส
ตรงสายไปเดี๋ยวช็อค after shock
การเล่นคู่เอ็นวีก็ตรงไง
เอ็น บี สิบเอ็ดอ่ะ
อ่าโดนล้อโดนล้อ
ไอ้เหี้ยโคตรชอบ
พูดไม่คิดก็โดนล้อไป
ไอ้เหี้ยก็มันตีเดียวกันหมดเลยพวกเหี้ยนั่น ไม่มีอะไรเลยวะ
ทำไมโลแบงบูจะหมดวะ
โลแบงบูหมดมันมีอยู่เหตุเดียวอะก็คือ
กระสือไส้ห้าหก
เออไปเปิดแบบไปเปิดแบงบูขาดห้าอะไร
ไม่มีใครทำหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันสกุลเงินที่มันหาไม่ได้นะเว้ย มึงจะทำเหรอ
ไปเอาบังบูเล่นแล้วกัน เอาอาวุธไม่ได้ไม่ได้อาวุธ อ้าวค้าง
ไส้ห้าหก
เออ
เลย
กี่โมงแล้ววะ
อยากโดนไส้ห้าหกอะ
สามกำลังจะสี่
เอ็นข้อสอบคือไหน
おお、ずいぶん早いな。ボンプ専用パーツのセットなんてどうだ？
ใช้ไส้ตีเครื่อง
最近新しいアイデアが次から次へ湧いて。
เจ็บสัตว์เลยวะเฮีย
อะไรไส้เลื่อนๆกับ
เอาไหมสักหน่อย หมายถึงอาวุธอะ
จะกดออกสิบโล
ได้สักยี่สิบ
เนี่ย
มันหลุดเลทไปแล้วรอบหนึ่งเลย
เรียบร้อย สิบโลเช
หมดแล้ว
ก็มาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
มาสองอัน
อุ้ย กดเอาห้าสิบลูกออก ถ้ารวมกับที่หลุดเลทก็บวกเจ็ดสิบก็ ร้อยยี่สิบลูก โอ้มาแล้ว โอ้มาจะมา ลึกเหลือเกิน กดยังไง เอมาแล้วเนี่ย
ได้เติมปะเกม
เนี่ยหลุดเลทเนี่ยไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
โอเคไม่เหลือ
เนี่ยหลุดเลทได้เนี่ยซึ่งเราอัพมีอยู่แล้ว แล้วก็ตู้ถาวร ยังไม่มีเกตเลยจะมีอาวุธเกตสามวันแล้ว
私はこの道義を貫背中は任せていただけますか。